หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปติดตามการเข้าร่วมบริการสิทธิ์บัตรทองของคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ที่อยู่ใกล้บ้านไม่ต้องรอคิวนานค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และรองศาสตราจารย์ดรทัศนาบุญทอง อดีตนายกสภาการพยาบาลนะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะสวัสดีค่ะอาจารย์ทัศนาคะค่ะท่านเลขาคะปัจจุบันมีคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นจำนวนกี่แห่งแล้วคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครมีจำนวนเท่าไหร่คะ
ครับถ้าภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยเรามีตอนนี้ที่เข้ามาในโครงการประมาณ สามพัน แห่ง
ค่ะ
ครับแต่ยังในกรุงเทพมหานครนี้ต้องถือว่ายังไม่เยอะมีประมาณเกือบ ยี่สิบ แห่งยังสามารถเปิดรับเพราะว่าตามข้อมูลที่ทางสภาการพยาบาลกำหนดประชาชน สองพัน คนควรจะมีคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นหนึ่งแห่งดังนั้นในกรุงเทพมหานครก็ยังมีความต้องการนะครับ
ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองที่คลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นจะใช้บริการอะไรได้บ้างคะ
หลักๆเนี่ยก็เป็นบริการที่ทางพยาบาลสามารถให้บริการได้อย่างเช่นเรื่องการทำแผลการติดตามการให้ยาบางครั้งก็อาจจะมีเรื่องการลงไปดูแลผู้ป่วยที่บ้านได้การสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับอย่างเช่นการปรึกษาขอรับยาคุมกำเนิดการเข้าตรวจการตั้งครรภ์หรือว่าการติดตามเรื่องภาวะครรภ์ของพี่น้องประชาชนนะครับที่ตั้งครรภ์แล้วนอกจากนั้นเนี่ย